วัดเขาสุกิมนะคะได้จัดให้มีพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแต่เนื่องด้วยฝนตกลงมาอย่างหนักจึงทำให้ต้องหยุดพิธีลงชั่วคราวค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่บริเวณมณฑลพิธีลานเจดีย์บุรพาทิติวิริยาประชาสามัคคีวัดเขาสุกิมได้มีกำหนดจัดพิธีเททองหล่อรูปเหมือนพระหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งเป็นหนึ่งในสามพระบูรพาจารย์ที่วัดเขาสุกิมจัดทำพิธีเททองหล่อรูปเหมือนโดยในวันนี้ได้มีประชาชนพุทธศาสนิกชนรวมทั้งศิษยานุศิษย์มาร่วมพิธีกันอย่างมากมายแต่เนื่องด้วยที่สภาพฟ้ามีฝนตกลงมาอย่างหนักจึงทำให้พิธีต้องหยุดลงกลางคันซึ่งขณะนี้สามารถเททองได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นและต้องรอให้สภาพอากาศกลับเข้าสู่สภาวะปกติก่อนจึงจะทำพิธีต่ออีกครั้งสำหรับการเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในครั้งนี้ตัวองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง สาม เมตร และสูง สามเมตรแปดสิบ เซนติเมตร โดยศิษยานุศิษย์ทุกคนได้เดินทางกลับบ้านกันก่อนแล้วค่อยมาร่วมพิธีต่อให้แล้วเสร็จค่ะ ประชาชนจำนวนมากได้เข้าร่วมพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้กรรมพร้อมจัดทำพิธีเททองพระประจำวันเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดพรหมคุณวนาราม ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ได้มีกำหนดจัดพิธีทำบุญสะเดาะเคราะห์ขอขมาแก้กรรม ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนจำนวนนับพันเดินทางเข้าร่วมพิธี โดยผู้ที่มาร่วมงานต่างได้เขียนชื่อในใบขอขมากรรม เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตนเองได้เคยกระทำการล่วงเกิน ไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติที่ผ่านมา ให้พวกเขานั้นลดแรงอาฆาตและอโหสิกรรมให้แก่ตนเอง เพื่อที่จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสบายใจและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในพิธีก็ยังได้มีการกำหนดการเททองหล่อพระประจำวันด้วย ซึ่งจำเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ และทำให้ประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกคนได้กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตต่อไปค่ะ